สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ วันนี้นะคะเรามาต่อในแบบฝึกทำแบบทดสอบกันต่อนะคะ เรามาดูที่ข้อ แปด ค่ะ เรามาดูว่าข้อ แปด โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ Alex and Sue are having a picnic. Alex, can you pass me the hamburger, please? Sue, sure, here you are, Alex. Number one, thank you. Number two, of course. Number three, see you later. Number four, you're welcome. อ่ะเรามาดูความหมายกันนะคะนักเรียน ครูเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่งนะคะอ่ะ Alex นะคะ and และ Sue นะคะ are having picnic ไปปิกนิกกันนะคะ ไปปิกนิกกัน อเล็กพูดว่า Can you pass me the hamburger, please? กรุณา please กรุณาส่งนะคะ pass ส่ง hamburger นะคะ ให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ Sue, sure, here you are. ซูตอบว่า ได้สิ หรือว่าแน่นอน นี่ไงของคุณนะคะ here you are นี่ไงของคุณอเล็กนะคะ ก็เว้นช่องว่างเอาไว้ว่าอเล็กจะพูดว่าอย่างไร เรามาดูตัวเลือกนะคะ ข้อหนึ่ง thank you ขอบคุณครับ ข้อสองนะคะ of course ได้ หรือว่าแน่นอนนะคะ ข้อสาม see you later แล้วเจอกันนะ หรือเดี๋ยวเจอกันนะ ข้อสี่นะคะ you're welcome ด้วยความยินดีนะคะ นักเรียนจะเลือกคำตอบข้อไหนคะอ่าลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าอเล็กพูดว่าส่งแฮมเบอร์เกอร์ให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่าซูก็บอกว่าได้สินี่ไง อเล็กจะต้องพูดว่ายังไงนะคะ ถ้านักเรียน ตอบว่า thank you นะคะ ข้อหนึ่งก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนักเรียนก็จะได้รับไปหนึ่งคะแนนนะคะอ่ะโอเคค่ะ bye see ya.